สวัสดีครับ สวัสดีที่ฟาร์มกุ้งก้ามทองนะครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมายกสะดุ้งยามคืนครับ เช็คไซส์ลูกกุ้งครับ ลูกกุ้งก้ามกรามชำสวยๆนะครับ นี่นะครับ ลูกกุ้งก้ามกรามชำสวยๆนะครับ ชำได้ 2 เดือนนะครับ ไซส์กำลังสวยเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากเอาไปเลี้ยงไปปล่อยนะครับ ไปปล่อยในโคกหนองนาในบ่อในสระนะครับ ทางฟาร์มเราก็มีจำหน่ายนะครับ ลูกกุ้งก้ามกรามชำสวยๆนะครับ นี่นะครับ ไซส์กำลังสวยนะครับ ตัวนี้ยกสะดุ้งขึ้นนะครับ เพื่อเช็คไซส์นะครับ ครับ ไซส์สวยๆครับ นี่นะครับ ลูกกุ้งก้ามกรามชำสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางฟาร์มเรามีจำหน่ายนะครับ ลูกกุ้งก้ามกรามชำนะครับ เขตอีสานใต้บ้านเรานะครับ เขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ลูกกุ้งก้ามกรามชำสวยๆครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ